ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ กลับมาพบกับคุณครูนิวแล้วก็คุณครู
คุณครูมิ้นค่ะ
ค่ะ คุณครูมิ้นคะเมื่อวานเด็กๆ ได้เรียนเรื่องอะไรไปนะคะ
ที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าและสัตว์เลี้ยงค่ะ
ค่ะ ที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าและสัตว์เลี้ยงนะคะ จากคุณครูเมย์และคุณครู
คุณครูพลอยค่ะ
พลอยค่ะ ค่ะ วันนี้เราจะมาสอนเด็กๆ เรื่องอะไรนะ เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ก่อนนะคะ ว่าเรื่องอะไรคุณครูจะพาเด็กๆนะคะ ไปฟังนิทานกับคุณครูมิ้นก่อนที่เราจะมาเรียนกันนะคะ เดี๋ยวเชิญครูมิ้นนะคะเล่านิทานให้เด็กๆฟังได้เลยค่ะ
นะคะคุณครูมิ้นนะคะ มีนิทานมาฝากเด็กๆค่ะ นิทานของคุณครูมีชื่อว่า หนอนน้อยจอมเขมือบค่ะ เล่าเรื่องและสร้างสรรค์ภาพ ธินกรบัวภูค่ะ ผีเสื้อแสนสวยออกไข่ไว้บนใบไม้ หลายวันต่อมาหนอนน้อยกระดึบออกจากไข่ ตัวของมันเล็กนิดเดียว หนอนน้อยกินใบไม้ที่มันเกาะอยู่อย่างเอร็ดอร่อย หนอนน้อยกินใบไม้ใบแล้วใบเล่า หนอนน้อยโตขึ้นโตขึ้นทุกวัน แต่ใบไม้เหลือน้อยลงน้อยลงทุกที หนอนน้อยกำลังกินใบไม้ใบสุดท้ายอย่างเพลิดเพลิน ตัวของมันโตขึ้นเต็มที่ และไม่รู้ตัวเลยว่ากำลังมีอันตรายใกล้เข้ามา นกตัวหนึ่งบินผ่านมาเห็นหนอนน้อยตัวอ้วนพี เกาะโดดเด่นอยู่บนกิ่งไม้ นกตัวนั้นบินโฉบลงมาอย่างรวดเร็ว และหนอนน้อยก็กลายเป็นอาหารของมัน กิ่งไม้รำพึงว่าถ้าหนอนน้อยไม่เห็นแก่กินจนเกินไป เหลือใบไม้ของฉันไว้บางตัวบ้าง หนอนน้อยก็คงจะได้โตเป็นผีเสื้อสวยๆแน่ๆ ค่ะ วันนี้นะคะ นิทานของคุณครูมิ้นก็จบลงแล้วค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราไปดูอาหารของสัตว์ชนิดต่างๆกันค่ะ
ค่ะหลังจากที่เด็กๆนะคะ ได้ฟังนิทานจากคุณครูมิ้นไปเรื่องอะไรนะคะ หนอนน้อยจอมเขมือบนะคะ และทีนี้นะคะ เด็กๆจะได้มาเรียนรู้กันแล้วนะคะว่าอาหารของสัตว์มีอะไรบ้าง สัตว์ชนิดไหนกินอาหารอะไรบ้างนะคะ จากที่เด็กๆนะคะได้เรียนกับคุณครูแนน คุณครูเมย์คุณครูพลอยและคุณครูนุ่นไปนะคะ เรื่องอะไรนะคะ เรื่องที่อยู่ของสัตว์ใช่ไหมคะ แล้วก็ประเภทของสัตว์นะคะ แยกได้หลายประเภทเลยใช่ไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวคุณครูนิวนะคะ จะพาเด็กๆนะคะ ไปดูอาหารของสัตว์แต่ละชนิดนะคะ เรามาเริ่มที่ชนิดแรกกันเลยค่ะคุณครูมิ้น ชนิดแรกคือเป็นอาหารของสัตว์ชนิดไหนคะ
ค่ะ
อ่า ครึ่งบกครึ่งน้ำใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะถามคุณครูมิ้นนะคะ เด็กๆเรียนรู้ไปพร้อมกับคุณครูนิวเลยนะคะ เด็กๆเห็นตัวอะไรไหมคะ ตัวอะไรคะคุณครูมิ้น
จระเข้ค่ะ
ค่ะ คุณครูมิ้นว่าจระเข้จะกินอะไรคะ
จระเข้นะคะก็จะกินพวกเนื้อสัตว์ต่างๆค่ะ
ค่ะอ่า เดี๋ยวมาดูนะคะว่ากินเนื้อสัตว์จริงหรือเปล่า อ่า จระเข้นะคะ กินพวกเนื้อไก่ เนื้อสัตว์ที่เป็นยังไงคะ สดๆ ใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ ภาพต่อไปเลย อะไรคะคุณครูมิ้น ตัวอะไรเอ่ย
เต่าค่ะ
อ่า คุณครูมิ้นคะ เต่ากินอะไรเป็นอาหารเอ่ย
เต่านะคะก็จะกินผักบุ้งค่ะเป็นอาหาร
อ่า เต่ากินผักบุ้งจริงหรือเปล่า ลองมาดูเฉลยกันนะคะ อ่า เต่ากินผักบุ้งเป็นอาหารค่ะ ตัวสุดท้ายที่เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะ คือตัวอะไรคะคุณครูมิ้น
กบค่ะ
ค่ะ คุณครูมิ้นคะ กบกินอะไรเป็นอาหารเอ่ย
กบนะคะก็จะกินแมลงต่างๆเป็นอาหารค่ะ
ค่ะ อ่า เดี๋ยวมาดูเฉลยของครูนิวนะคะ เป็นแมลงนะคะ กบจะกินแมลงต่างๆนะคะ ค่ะ อาหารของสัตว์ที่เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะ ได้จบลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมีสัตว์อะไรอีกนะคะ คุณครูมิ้น สัตว์บกใช่ไหมคะอ่า
ใช่ค่ะ
สัตว์บกตัวแรกที่คุณครูนิวกับครูมิ้นนะคะ เตรียมมาคือตัวอะไรคะ
สิงโตค่ะ
ค่ะสิงโต ครูมิ้นคะ สิงโตกินอะไรเอ่ย
สิงโตนะคะก็จะกินพวกเนื้อกวางค่ะ
อ่า เนื้อควางเด็กๆดูนะคะ ใช่เนื้อหรือเปล่า ใช่ค่ะ สิงโตจะกินสัตว์ที่เป็นตัวๆเลยนะคะ เช่น อันนี้คืออะไรนะคะ ควางใช่ไหมคะคุณครูมิ้นใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ตัวต่อไปค่ะคุณครูมิ้น ตัวอะไรคะ
ช้างค่ะ
ช้างนั่นเอง คุณครูมิ้นคะ ช้างกินอะไรเป็นอาหารคะ
ช้างนะคะก็จะกินอ้อยกินกล้วยค่ะ
กินอ้อยกินกล้วย อ่ะ เด็กๆดูนะคะว่าใช่หรือเปล่า ค่ะ ช้างกินอ้อยเป็นอาหารนะคะ เป็นอาหารหลักของของช้างเลย อ่ะ สุดท้ายแล้วสัตว์บกตัวสุดท้ายคืออะไรคะ
เสือนั่นเองค่ะ
ค่ะ เสือกินอะไรคะคุณครูมิ้น
เสือนะคะก็จะกินสัตว์เป็นตัวๆเหมือนกันค่ะ
อ่ากินสัตว์เป็นตัวตัวลองดูซิว่าคุณครูมิ้นบอกคุณใช่ค่ะ เสือก็กินสัตว์เป็นตัวตัวเลยนะคะ อ่า สัตว์บกชนิดต่อไปนะคะ คืออะไรคะ
แมวค่ะ
แมวค่ะ แมวกินอะไรคะคุณครูมิ้น
แมวนะคะจะกินอาหารค่ะ อาหารเม็ด
อาหารเม็ด ถ้าเป็นแมวแมวบ้านก็จะกินอาหารอะไรคะ อาหารเม็ดนะคะ
ใช่
ส่วนแมวทั่วๆไปที่มีที่เด็กๆเคยเห็นนะคะ มันก็จะกินอาหารทั่วๆไปที่เอ่อเด็กๆให้ก็ได้นะคะ ที่ไม่ใช่อาหารเม็ดนะคะ ต่อไปคืออะไรคะ สุนั ขสุนัขก็กินอาหารเม็ดเช่นกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นสุนัขบ้านก็จะกินอาหารเม็ด แต่ถ้าเป็นสุนัขทั่วๆไป ที่เด็กๆเคยพบเคยเจอและเด็กๆให้อาหาร มันก็สามารถที่จะกินเป็นยังไงคะ กินอาหารได้หลากหลายชนิดเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ตัวสุดท้ายนะคะคือไก่นั่นเอง ไก่ที่บ้านของเด็กๆกินอะไรคะ ไก่ที่บ้านครูมิ้นกินอะไรเป็นอาหารคะ
ข้าวเปลือกค่ะ
ข้าวเปลือก มาดูซิใช่หรือเปล่า ข้าวเปลือกนั่นเองค่ะเด็กๆ ค่ะสัตว์บกนะคะ อาหารของสัตว์บกก็จบลงไปแล้วค่ะ มาเจอสัตว์อะไรคะครูมิ้น
สัตว์น้ำค่ะ
สัตว์น้ำนะคะ สัตว์น้ำตัวแรกก็คืออะไรคะ หมึกนั่นเอง
หมึกค่ะ
คุณครูคะหมึก เอ่อ คุณครูมิ้นคะหมึก กินอะไรเป็นอาหารคะ
หมึกนะคะจะกินลูกปลาตัวเล็กๆเป็นอาหารค่ะ
กินลูกปลาเล็กๆเป็นอาหารอ่ะเดี๋ยวคุณครูนิวลองเอาขึ้นมาสิ ค่ะหมึกนะคะ จะกินปลาตัวเล็กๆนะคะ เป็นอาหาร ตัวต่อไปค่ะคืออะไรคะคุณครูมิ้น
ปลาค่ะ
ปลานั่นเอง ปลากินอะไรเป็นอาหารคะ
ปลานะคะก็จะกินลูกปลาตัวเล็กๆเป็นอาหารเช่นกันค่ะ
เหมือนกับหมึกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ปลาก็จะกินลูกปลาเป็นอาหารเช่นกันค่ะ ตัวสุดท้ายของสัตว์น้ำแล้วค่ะ คืออะไรคะคุณครูมิ้น
กุ้งค่ะ
กุ้งนะคะ กุ้งกินอะไรเป็นอาหารนะคะ
กุ้งนะคะก็จะกินพวกสาหร่ายจอกแหนต่างๆค่ะ
ค่ะ อ่ะ กุ้งนะคะก็กินสาหร่ายต่างๆนะคะ แล้วก็จอกแหนต่างๆนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะเด็กๆก็ได้พบกับอะไรคะ อาหารของสัตว์ สัตว์ต่างๆนะคะ ว่ากินอาหารอะไรบ้างนะคะ และเด็กๆนะคะ ลองสังเกตสัตว์ที่บ้านของเด็กๆ สัตว์เลี้ยงนะคะ หรือว่าสัตว์ที่เด็กๆพบเจอทั่วไปนะคะ ลองสังเกตฝึกสังเกตดูนะคะ ว่าสัตว์เหล่านั้นจะกินอะไรเป็นอาหารนะคะ วันนี้คุณนิวกับคุณมิ้นนะคะ ก็ขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย